สวัสดีสบายดีพี่น้อง วันนี้มาพบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวนเนาะวันนี้แม่น้องไอติมลุยสวนจะพาเพื่อนๆเข้ามา ดูกิ่งทุเรียน วันนี้เราจะมาแต่งทุเรียนนะทุกคนจะมาดูพ่อใหญ่หนวดเนาะแต่งกิ่งทุเรียน วันนี้แม่น้องไอติมก็ เรามาดูเลยว่าดูลักษณะแบบนี้ทุกคน พี่น้องเข้ามาดู นำกัน กิ่งหนาขนาดไหนทุกคน แบบนี้เราต้องออกหมดเลยทุกคน เนี่ย ดูเขาซ้อนกันเนี่ย อย่างเงี้ย ซ้อนกันขึ้นไปเนี่ยสามอันนั้นเลยเนี่ย ก็ต้องเอาออก เราไปดูกันเลยทุกคนแสดงว่าดกหนามากเลย มันมีอยู่สองต้น2 ปี 8 เดือนแล้วทุกคนเพิ่งจะมาแต่งกิ่งเขา ไปดูกัน ก็หลังจากที่ ต้นหนาๆทุกคน เราก็มาแต่งออกอย่างนี้เนาะเพราะว่า เขา จะมีสองต้นคู่กัน แต่ตรงกลางแล้วจะให้โล่งเนาะ พอเราตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยตรงนี้ เราก็อย่าลืมมาพ่นยาเนาะพ่นยาป้องกันมอดทุกคนป้องกันเชื้อราด้วย เพราะว่าเวลาตัดเนี่ย แต่เวลาที่เราตัดเนี่ยเราก็ตัดห่างๆออกจากต้นหน่อยประมาณนี้แหละ เราจะไปเอาเข้าแบบติดกับต้นนะทุกคน เนี่ย ที่เคยมาเล็มกิ่ง เนี่ยมันก็จะเป็นแผลเข้าไปถึงข้างใน ถ้าว่าเราแต่งกิ่งก็เขาก็จะประหยัด ปุ๋ย เขาก็สังเคราะห์แสง สังเคราะห์แสงให้ทุเรียนเราโตเร็วทุกคนเนาะปุ๋ยเราก็ได้หลังจากที่ เคยใส่ไป2 โลก็แต่งกิ่งเรียบออกมาก็ใส่ประมาณโลหนึ่ง วันนี้เราจะมาขออนุญาต พาดูพ่อใหญ่หนวดหรือพ่อน้องไอติมเนาะแต่พ่อน้องไอติมเขา ไม่พร้อม เราก็จะไม่ให้เห็นหน้านะทุกคนให้เห็นแต่ มือเขา โอ้เหมือนกิ่งนี้ที่พ่อน้องไอติมเขาแต่งอยู่เนี่ย ตอนที่ยังไม่ได้แต่งข้างบนหนามากเลยทุกคน หนามากเลย นี่ต้องเพราะว่าเขาสูงแล้วเนาะ2 ปี 8 เดือน เราก็ต้องมีบันไดมาตัดออก ดู
บันไดมายืนขึ้นแล้วเอากรรไกรตัดออก บันไดตัดไม่ขาดหรอกครับ
อ๋อไม่ได้ขาดแต่ไม่ขาดไม่รู้หรอกตัวเองพูดผิด นี่ทุกคน ก็ให้ตรงกลางนี่เขาโล่งเนาะ หลังจากที่เราแต่งกิ่งเขาเรียบร้อยแล้ว เราก็ มาพ่นยาเชื้อรา แล้วก็ พ่นยาป้องกันมอด ทุกครั้งที่เราตัด เพราะว่าเนี่ย เราตัดที นี่น้ำเขาจะออกมาเนาะน้ำเขาจะออกมาใน เนี่ยย้อยออกมาเลย
อันนั้นมันเป็นโรคนี่นะ
อ๋อ
มันเป็นโรคนี่นะ
เป็นโรคอะไรเนี่ย
ไม่รู้
มันก็เป็นโรคทำไม่ทัน กิ่งนี้หนามากดูก็รู้เลยทุกคนว่า นี่ ข้างล่างนี้กิ่งก้านสาขาเขาเยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวจะเอา สีที่ว่า มาพ่นตรงเนี้ยป้องกัน
สีสเปรย์
สีสเปรย์ก็เขาจะป้องกันพวก
หรือยากันยุงก็ได้
เชื้อรา
ป้องกันมอดป้องกันปลวก
กิ่งนี้ก็มาเลอะเลยทุกคนเห็นไหม ถ้าเราออกแต่แดดเขาเด็กเขายังเล็กๆอยู่มันก็ไม่เท่าไหร่ไง แต่เขาออกโตแล้วอย่างเงี้ยก็นี่เขากินปุ๋ยกินยาเราไม่รู้ไปเท่าไหร่เลยเนี่ย แต่เราคือทำไม่ทันน่ะ เราทำไม่ทันแล้วก็ มาตัดออกทีหลังก็ได้แต่ว่า มันก็ บางคนเขาก็ไปแต่งตอนที่ว่า เป็นเฉพาะบางสวนนะ เขาไปแต่งเฉพาะช่วงที่เขาจะเอาลูกเนาะปีหน้าเขาจะเอาปีนี้เขาแต่งปีที่3อ่ะก็ได้แต่คุณต้องเพิ่มปุ๋ยเนาะมีปุ๋ยมียาปริมาณที่เยอะมากเขาต้อง แย่งกันกิน แล้วก็เขาจะเข้าแสงลงข้างล่าง ไปเดี๋ยวแม่น้องไอติมพาไปดูทางโน้น วันนี้แม่น้องไอติมก็พามาเดินดูนะทุกคน มาดูตรงที่เรา ยังไม่แต่งกิ่งเนาะแล้วก็ไปดูโซนที่แต่งกิ่ง เพราะว่ามันจะแปลงอย่างนี้พอน้องไอติมเขามาเวลาที่ว่างๆเขาก็มาแต่งไงแต่มันไม่ได้เสร็จพร้อมกันทุกคนบางทีแต่งเดือนนี้ บางทีแปลงนี้เป็นเดือนยังไม่เสร็จ อ้าวบางทีก็ แต่งครั้งนี้แล้วก็ไปทำอย่างอื่นอีกหลายวันกว่าจะกลับมา ก็ ครบเดือนพอดีนี่ เป็นพุ่ม พอดีถ้าเราแต่งกิ่งออกมาเนี่ยเขาก็จะ พุ่ง เนี่ยเราก็มาเติมปุ๋ยเติมยาฉีดยาฆ่าแมลงแล้วก็ป้องกันยาเชื้อรา แต่คราวนี้ข้างล่างก็เติมปุ๋ย คราวนี้เขาก็จะแตกอ่อนออกมา แม่น้องที่จะพาเพื่อนๆเดินไป ดูที่เขาแต่งกิ่ง ต้นนี้ก็จะโอ้โหเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพามาดูต้นนี้ เนี่ยเขาก็ออกดอกตลอดนะ แต่เขาบติดเนาะพี่น้อง ออกดอกแต่เขาบติดไงเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยเขาออกไปหลายรุ่นแล้วต้นเนี้ย เนี่ยออกไปหลายรุ่นแล้วก็ออกตลอดนะทุกคน ออกข้างใบมั่งออกในยอดมั่ง นี่ หลักฐานแต่ก็คือ เขาไม่ติดน่ะ เขาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นมังคุดเป็นทุเรียนที่สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์เราไม่รู้นะ นี่ดูสิ เนี่ยออกในกิ่งปลายเลยเนี่ยอันนี้คือใน กิ่งยอดเลย ทุเรียนออก และตัวนี้เหมือนกันเนี่ยอย่างนี้ก็จะติดเลยเนี่ยเป็นหางแย้แล้วเนี่ย ออกตลอด ออกดอกอะทุกคน ไม่ใช่ว่านั่นนะ รอดูนี่ต้นเนี้ยถ้าเป็นลักษณะเนี้ยพอถึงปีเข้าจริงๆก็ ตายทุกคนมันอาจจะไม่สมบูรณ์ เขาออกดอกของเขาเนี่ยรอย ข้างล่างเนี่ย ดอกเขาร่วงเต็มเลย ก็ดูใบก็ไม่ค่อยสมบูรณ์หรอก ใบก็ฉีดทันมั่งไม่ฉีดทันมั่ง ฉีดไม่ค่อยทัน เมื่อกี้นี้เราไปดูโซนที่ ยังไม่แต่งกิ่งเนาะทุกคนโซนนั้นน่ะทุกคน โซนนั้นยังไม่แต่งกิ่ง บัดนี้เราก็วับมาโซนนี้ นี่โซนที่แต่งกิ่งนะทุกคน แต่งไปแล้ว หลายวันแล้วแหละ จนแขนงจะขึ้นแล้วเนี่ย ที่เราแต่งกิ่ง จะเป็นลักษณะเช่นนี้ กิ่งคานสาขาดูข้างล่างเขาเต็มเลย แต่ถ้าเรามีเวลาพอเนาะมีคนพอ ข้างล่างนี้เราออกไปเลย บางทีเขาอาจจะเปิดเป็นเชื้อราแล้วก็เวลาที่เรา มาตัดหญ้า มาใส่ปุ๋ยอ่ะ เพราะปุ๋ยเรามันก็จะได้ลงดินเร็วๆ อันนี้มันก็จะเกิดการที่ ต้องค้างใบทุเรียนไว้ทุกคนเนี่ยกว่าจะลงสู่พื้นดินก็มันก็จะลำบากหน่อย เนี่ยทุกครั้งที่เราตัดเนี่ยเราก็เอาออกไปเลยทุกคนเขี่ยออกไปเก็บที่อื่น แล้วก็จะกลับไปหาลูกแล้ว ก็ไม่ต้องวันนี้ก็จะพามาแต่เดี๋ยววันต่อไปเดี๋ยวมันเอาติจะพาเข้า อีกแปลงหนึ่งเขาครบ1 ปีเราจะไป ตกแต่งกิ่งเขา ครบ1 ปีแล้วโตใหญ่ขนาดไหนเขาโตขนาดไหนเดี๋ยวแม่น้องตินจะพาไปดู ส่วนทุเรียนมันก็มี สูงมีใหญ่ทุกคนเพราะว่าเรามีซ่อมตามหลังไปเรื่อยๆเนาะ มีซ่อมมั่ง ก็มี อันนั้นมั่งเนี่ย มีซ่อมแล้วก็มีตายตายแล้วก็ซ่อมมันก็อาจจะไม่ทันกันนะทุกคน พ่อใหญ่หนวด
เออ
อันนี้คือแต่งแบบ ต่อไปนี่ก็เอาแขนงออกอย่างเดียวใช่ไหม
ต่อไปแขนงมันจะขึ้นตามนี้อนาคตต่อไปนะ มันขึ้นตามนี้เราก็เอาแขนงตัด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 ออกไปแต่วันนี้เราเอากิ่งใหญ่ๆเขาออกเราเลือกเอาไว้
แล้วอย่างนี้เราพอเราตั้งจากที่แต่งกิ่งแล้วเราต้องมาเอายาอะไรมาฉีดไหม
สังเกตดูดีๆช่วงเราตัดตรงนี้นี่ฮะ ทีนี้กิ่งตรงนี้มันจะแห้ง ถ้าไม้แห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วโอกาสที่มอด ปวกมุดเขาจะเข้ามาอยู่ตรงนี้ถ้าให้ดีถ้าตัดเสร็จ เราก็ ฉีดยาป้องกันแมลง ตามลำต้นของเขานี่
ลำต้นเขาแล้วก็เชื้อรา
แล้วก็ยาป้องกันเชื้อราเพราะ โอกาสที่จะเป็นเชื้อรามันก็มีเพราะดูดิแผลเขาเยอะเลยอ่ะดูดิ
เยอะมากทุกคน
ดูแผลเยอะเลยต้นนี้แผลเยอะเลย
ก็คือจัดการเสร็จ
สมมุติถ้าตัดเสร็จวันนี้ใช่ไหมล่ะ ก็พรุ่งนี้ท่านก็
พรุ่งนี้
เติมยาป้องกันแมลงกับยาป้องกันเชื้อราก็ฉีดไปทั้งลำต้นทั้งใบของเขานี่แหละฉีดไปทั้งหมดนี่แหละพ่นไปทั้งหมดนี่แหละ ปกติเราต้องเอากิ่งนี้ออกนะเพราะนี่ต้องเอากิ่งนี้ออกแล้วกิ่งล่างออกนี่ให้มันเหลือแต่พอข้างบน แต่ทีนี้ มันมีอยู่หลายสาเหตุหนึ่งมีความเสียดาย
อืม
สองเราต้องการเอากิ่งก้านใหญ่ๆไว้แต่ถ้าเอาผู้ที่ทำทุเรียนแบบเชิงปานีตเขาก็ออกกิ่งนี้นี่กับกิ่งโน้นนี่ กิ่งนี้กับกิ่งโน้น
ก็คือออก
ต้องเอาออกเพราะมันอยู่ต่ำเกินไปไง แล้วถามว่าถ้าตัดออกแล้วมันไม่มีกิ่งเหรอมีดิเห็นไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นู่นนู่นนู่นขึ้นไปนู่นเยอะแยะ
อืม ก็ขึ้นไปเรื่อยพอมันเริ่มโต
เอาเดี๋ยวจะตัดให้ดูเลยก็ได้เนี่ยเอาสมมุตินะ กิ่งนี้เราไม่เอาเพราะลำต้นของเขานี่เราตัดทิ้งเลยนี่เป็นเสียดายไหม เห็นไหมนี่ทิ้งแล้วนี่เห็นไหมนี่แล้วทีนี้เราก็มาตัดตรงนี้ แล้วก็ตัดเขาออกไปตัดให้มันเฉียงเฉียง
เพราะไม่ให้น้ำฝนน้ำอะไรมาค้าง
เวลาเราให้น้ำ
ไม่ใช่เสียงอย่างเดียวแล้วเนี่ย ตัดไป ถ้าเราตัดแบบตรงหรือว่าอันนั้นเนี่ย
นี่เห็นไหม เห็นไหม
น้ำเขาจะค้าง
ทีนี้ เราก็มาฉีดยาป้องกันแมลง นี่ตรงนี้เอากิ่งนี้นี่เห็นไหมนี่กิ่งนี้เราก็ไว้ก็ได้หรือจะตัดก็ได้แต่ทีนี้เราเอาไว้ ไอ้กิ่งนี้ทีนี้สังเกตดูมีกิ่งไหมน้ำต้นเยอะแยะเลย มีแต่กิ่งเนี่ย
สำหรับที่ว่าคนอยากได้กิ่งเยอะๆก็ ไม่ชอบเลยอย่างเงี้ยอยากได้เยอะๆยังไม่น้องไอติมอ่ะไม่น้องไอติมไม่มีใครหรอก
เอา ผู้ ปลูกทุเรียนทั้งประเทศไทยมีกี่แสนคนล่ะแต่ละคนความคิดก็ไม่เหมือนกันน่ะ
เนี่ย วันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ แม่น้องไอติมก็พาเพื่อนๆมาดูเนาะ นี่แหละพ่อยายหนวดเขาตกตัดแต่งกิ่งก็นี่แหละหลังจากที่ตัดแต่งแล้ว ก็ มันก็มีอีกหลายอย่างเนาะทุกคน ข้างล่างนี่ก็เคลียร์ออกไปเลยค่ะเวลาเรามาใส่ปุ๋ยฉีดยา
ข้างล่างนี่ก็เคลียร์ออกไปก็ได้บางท่านก็ไม่เคลียร์บางท่านก็บอกว่าเก็บไว้เพราะช่วงนี้เป็นช่วงเดือนเมษามันร้อน
มันร้อนเอาไว้ปิดหน้าดิน
ก็ให้รักษาอุณหภูมิในดินให้เย็นแต่บางท่านก็ว่าไม่เอาไว้ดีกว่า
อ๋อให้เขาชื้น
กลัวเป็นเชื้อราไอ้นั้นมันก็เป็นความคิดของแต่ละบุคคลไปเขาเรียกว่าเทคนิค
เทคนิคของใครของมัน
เทคนิคเราไม่ต้องไปใช้เทคโนเราใช้เทคนิคเราไม่ต้องใช้มหาวิทยาลัยเราใช้เทคนิค
ว่าไปเทคนิค
การทำสวนทุเรียนนี่ต้องใช้เทคนิคมหาวิทยาลัยนี่ก็ ไม่แน่นะ ถ้าจบปริญญาตรีก็ไม่แน่นะส่วนใหญ่เขาจะใช้เทคนิคทั้งนั้นเลยไอ้ผู้ที่ปลูกทุเรียนนี่ใช้ที่เทคนิคเทคนิคเทคนิคถามว่าเอ้าแล้วจบปริญญาตรีมาใช้ได้ไหมได้เหมือนกัน
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพ่อยหนวดมากๆนะทุกคนวันนี้พ่อยหนวดเขาไม่ได้แปลงร่างมาก็เลยไม่ได้เห็นหน้าพ่อยหนวดนะเขา
ไม่ต้อง คนเรานี่นะ ไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้
พ่อพญาหนวดเขาบอกว่า
มันสำคัญที่คำพูด ไม่ใช่ว่าเห็นหน้าแล้วก็จะชื่นใจไม่ใช่
ไม่บางทีเราได้ยินแต่เสียงไม่เคยเห็นหน้า
ฮะ
แต่เขาอยากเห็นหน้าพ่อใหญ่หนวด
ไปที่ช่องพ่อน้องไอติมลุยสวนดิ
ต้อง ช่องแม่น้องไอติมนี้ ต้องเอาคนติดตามเป็นแสนนั่นนะทุกคน
บอก
วิวเยอะๆนั่นแหละ ถึงจะเห็นหน้าพ่อใหญ่หนวดจะเปิดเผยตัวจริง
ไม่เกิน40 ปีท่านได้แน่แสนคน
<laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณเท่านี้นะ
โอ้โหหุ่นตะเว้นขึ้นแล้วครับเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อแต่เป็นขึ้นแล้วแต่พาลูกชายไปแล้วออดแอดออดแอดอยู่นั่นนะขอบคุณ FC ทุกคนนะที่ติดตามแม่น้องไอติมสำหรับคลิปนี้
ขอให้ทุกท่านจงโชคดีอย่าลืมที่เรา
จงโชคดี
ทำงานด้วยนะ ถ้าท่านไม่ทำงานท่านก็ไม่ได้โชคดีนะเงินมันไม่ได้มาง่ายๆนะพี่น้อง
ค่ะ จ้ะต้องเหนื่อย
คิดดิว่าอันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วอีกไม่กี่วันก็วันที่หนึ่งสำหรับผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งก็สำหรับผู้ที่มีบุญวาสนาเท่านั้นสำหรับพ่อน้องไอติมกับแม่น้องไอติมบอกตรงๆไร้ซึ่งวาสนาถึงได้มาทำสวนทุเรียนนี่แหละครับพี่น้อง
ค่ะ
สวัสดีครับ